เอาแนวสูงใช่ไหม เอาแนวสูง อุ้ย แป๊บนึงนะ หน้ามันทำไม ให้พี่ชายถ่ายให้ก็ได้ เออ เธอ
อ่า
ถ่ายให้เหมียวหน่อย เราเดี๋ยวไม่สวย
นี่ก็ทางผ่านนะเนี่ย ดูดิ อย่างเวอร์วังขนาดนี้ ดอกไม้เต็มสองข้างทางเลย
ไม่ล่ะ
อืม เนี่ยเราจะถึงทุ่งดอกบัวตองแล้ว สวยมากเลยนะ สองข้างทางเนี่ย อ่า รีสอร์ทที่เราจองไว้นะครับ ภูริเพิ่งมานอนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเอง ถึงแล้วเห็นปะดอยทั้งดอย
ภูริชอบมานอนที่เดียวที่ชอบมานอนที่เดียวกับเรานะ
ดอยทั้งดอย อืม ชอบมานอนที่เดียวกับเรา แต่เขามาก่อนไง
อืม
<laughs> ไม่รู้ว่าเราตามรอยเขาหรือเขาตามรอยเรา
โอ้ยสวยสวย
นี่ เป็นไง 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 อะไรอะ
มีถ่ายรูปให้ด้วยเหรอ
เราถึงแล้วนะครับ อ่า ตอนนี้ก็ ตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงแล้วเธอ
ตอนนี้
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้สี่โมง
สี่โมง เรามาแล้วนะครับ แบกภาระอันยิ่งใหญ่มาด้วย มาถึงแล้วดอยแม่อูคอ อ่า ที่พักที่เราจองไว้นะครับ อยู่ตรงนู้น เมื่อกี้เราแวะดูที่พักกันแล้ว มองเห็นวิวด้วย มองเห็นวิวดอยด้วย สวยมากอ่ะ เรามารอบที่สองแล้วนะ รอบที่สองก็ยังสวยอีกอ่ะ เป็นที่แรกๆเลยนะที่เรา ที่เราอยากมาซ้ำ อ่า เดี๋ยวเราจะเก็บที่ท่องเที่ยวให้หมดเลย
สวย
รวมถึงน้ำตกแม่สุรินทร์ด้วย
ฮัลโหล จ้า
ไปต่ออีกแปดกิโลน้ำตกแม่สุรินทร์
อากาศกำลังดีเลยค่ะ
อืม เดี๋ยวเราจะถ่ายมาถ่ายให้ดูสามบรรยากาศเลยนะครับ บรรยากาศตอน อ่า ตอนเย็น บรรยากาศตอนพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็บรรยากาศยามเช้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาถ่ายให้ดู แล้วก็เดี๋ยวเย็นนี้เราก็จะมาอีกรอบหนึ่ง สวย สวยจริงๆ ดอยทั้งดอย มีแต่สีเหลือง มา สวยมากอ่ะ
พี่ชายอยากได้รูปแบบประมาณนี้อ่ะ ทำไมของเราสีไม่สวยเนาะ เออ เอาดอกไม้มาปิด มาปิดใบหน้าไว้ แล้วเราเดินแบบเนี้ย
สวยอ่ะ โอ้ย เจออีกแล้ว เดี๋ยวขอไปลง YouTube นะ
โอ้ยใครอ่ะน้องคนนี้เห็นยังง่ามตูดใส่กระโปรงผู้หญิงเนี่ยเหรอ
เฮ้ยเธอพูดออกสื่ออย่างนี้ได้ไงฮะ เราลง YouTube นะ
เห็น
เห็ดอะไรครับ เห็ดอ่ะ เห็ดอะไรเอ่ยอืมโอ้ย อ่าเรามารีวิวโฮมสเตย์ที่เราเข้าพักกันนะครับวันนี้ อ่า คือห้องพักที่เราพักนะครับ เห็น ดอยแม่อูคอด้วย ทุ่งดอกบัวตองทั้งดอยเลยนะครับ อ่าเรามาดูกันว่าที่พักเราวันนี้ สวยแค่ไหนนะครับ นี่ครับทั้งหมด อ่าบ้านพักทั้งหมดนะครับที่นี่ ก็จะมีทั้งโดมแล้วก็ทั้งเป็นบ้านพักนะครับ อ่า
น้องคะพระอาทิตย์ตกดินกี่โมงคะตรงนี้ หกโมง
นะครับบ้านพักโดม บ้านพักโดมก็อยู่ราคา อ่า โดมนี่จะอยู่ราคาประมาณ สี่พัน ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด สี่พัน นะ นอนได้สองคนโดม แต่ถ้าเป็นบ้านพักเงี้ยนะครับ อ่า นอนได้สี่คนนะครับ มันเป็นเตียงคู่นะครับ นอน นอนสี่คนได้เลยนะครับ
อยู่ที่ว่ามันจะสี่หรือไม่สี่
คืนนี้คงจะนอนสี่ไม่ได้นะครับ นอนได้แค่สามนะ
อ่ะพี่เอามา อืม
เดี๋ยวเรารีวิวสาวสวยวันนี้เราควบสองเลยครับ นอนควบสอง
มาอาหาร
สวยมากเลยนะ บ้านพักมีพัดลมให้หนึ่งตัวนะครับ ดูห้องน้ำ โห ห้องน้ำ มีอ่างจากุชชี่ด้วยนะ เอ้ยไม่ใช่ อันนี้เป็นชักโครกนะครับ ชักโครก อ่า ดูคนรีวิวครับ หล่อมาก มีไม้แขวนเสื้อให้นะครับ แล้วก็มี ของตกแต่งนะครับ มีแก้ว มีกาน้ำร้อนนะครับ มีแก้วกาแฟให้ มีน้ำให้สี่ขวด อ่า มีน้ำให้นะครับ อ่า มีต้นไม้ปลอมให้นะครับ แล้วก็มีโซฟาให้ ตะมุตะมีมากเลย เตียงนอนนะครับ เตียง ถ้ากะขนาดไม่ผิดนะครับ น่าจะอยู่ที่ห้าฟุตนะครับ เตียง ห้าฟุต อืม โอเคอ่ะ แต่ว่าเตียง เตียงคู่นอนได้สี่คน แต่มีพัดลมตัวเดียวนะครับ ไม่มีปลั๊กไฟให้ด้วยดีนะ เรามีปลั๊กไฟเรามากันเอง เดี๋ยวเย็นนี้เราสั่งหมูกระทะมากิน ปุ๊บ เสบียงเราก็มีขอบครบหมดแล้วนะครับ เราไม่ ไม่ดื่มเบียร์นะครับ เรามีแต่น้ำอัดลมเราไม่ดื่มเบียร์ ดูสาวสวยเราวันนี้นะครับ คืนนี้น่าจะเสร็จนะครับ เรามาถ่ายให้ดูบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นก็ยังสวย ดูเห็นเหมือนเป็นทะเลหมอกด้วย
เหนื่อยเลย หอบ เนี่ยถ่ายอย่างแบบดอกงะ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 เนี่ยสวยเนี่ย
ฮะ เดินไปไหน
เออเดินไปทางนู้นไหม
เดินไปไหนคนสวย
ไปทางนู้น
อือหือ
ไปเลย
กู โอ้ย ฮะ
ไปไหม
เดินไปไหนคนสวย
ไปเนี่ย
เดินคนสวยเดินนำไปเลย
ไป ไปดาดฟ้า
เลย อันนี้ลง YouTube อือหืออื้อหือกู
ทุ่งดอกบัวตอง ตอน
เหมือนเป็นทะเลหมอกเลยนะตรงนั้นนะ ฮะ แล้วเหมียวบนนี้วิวสวยอะ ให้ดู ให้ดูนะครับรีสอร์ทที่เรานอนคือตรงนั้นนะครับริบๆเลย ตรงกลางๆภาพนะครับ มองขึ้นมาก็เห็นวิวนะครับ บรรยากาศตอนเย็นนะสวยมากเลยอะถึงจะแสงน้อยอะ มันก็ออกมาสวยนะครับ ดูสิ ให้ดูแบบรอบๆเลยนะ เราพูดดังไม่ได้นะคนเยอะ คือสวยอะดูสิ
สามสาวสามสาวบางเขา
มายืนตรงใจอ่ะอยู่ตรงใจอ่ะยืนตรงใจ
คือมันจะมีมันจะมีลงทางลงนะครับ ให้เลี้ยวให้เลี้ยวลงไปตรงนั้นนะครับ เลี้ยวลงมาลงมาลงมาก็ มันจะมาลานกลางเต็นท์ตรงเนี้ย ผมเห็นคนกางเต็นท์อยู่ข้างล่างนะครับ เยอะอยู่เหมือนกัน อืม ดูครับ อันนี้คือก็มีจะมีเต็นท์มีรถบ้านนะครับ มีเต็นท์ที่อยู่สุดนู่นเลยนะครับ สุดอยู่นู่นเลย
นั่งนั่ง
อยู่เต็นท์หนึ่ง
ชมตรงนี้ให้ ให้เย็นเลยก็ได้
สวยงามครับ ตอนเย็นสวยมาก เมียทำงานเก่งกับเมีย เมียสวย เอาเมียสวยอะ
เออแล้วมึงเอาตังค์ที่ไหน
ไม่เอาเมียทำงานเก่ง
อืม แล้วจะเอาตังค์ที่ไหนใช้
<laughs> มาอีกแล้ว
ค่ะพอดีเพื่อนกุญแจอยู่กับเพื่อนนะคะเพื่อน
เพื่อนสั่งส้มตำอยู่ครับ
อ๋อค่ะได้ค่ะเอาเอาวางไว้ตรงนี้เลยค่ะ
อืม บรรยากาศ
วางเลยค่ะ
สุดอะ
ข้าวผัดหมูวางไว้ตรง ค่ะได้
ไฟแต่ตอนนี้มีไฟแล้ว ดู
แม่ป้าบอกว่าตลกมากเลยทำไมไปสั่งส้มต
อือหือ
อืม
อ่ะ
แล้วยังไงต่อ ำแต่ไม่ใช่ถ่ายวิดีโอก่อนเดี๋ยวเสียงในตีนแตก
<laughs> อ่ะ อ่ะเรียบร้อย
ไปสั่งแล้วไงต่อ
วันนี้ เรากินหมูกระทะนะครับ กับบรรยากาศรอบๆของเราครับ ที่พัก เบอร์แอลโฮมสเตย์นะครับ ไม่รู้เราออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับ ออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ
เธอรองเท้าเปียก
เช้านี้นะครับ เจ็ดโมงเช้าครับ เดี๋ยวเราลงไปถ่ายสวนดอกไม้กันนะครับ สวยดอกไม้ สวยมาก บรรยากาศเช้านี้อ่ะ มันลง
มันลงได้ทางเดียววะ
อ่า
แค่ตรงนู้นมีบันไดสูงปะ
ตรงนู้นมีบันไดแต่มันกั้น อ่า
โอเคไม่เป็นไรจะปวด
น่าจะเป็นบ้านพัก ครอบครัวใหญ่ตรงนั้น เดี๋ยวเรามาปุ๊บ เดี๋ยวเรามา ซ้ำอีกทีรอบหน้า รอบที่สาม เดี๋ยวเราจะ อ่า บ้านหลังใหญ่หลังนู้นเลย
เดี๋ยวเราพาครอบครัวเรามา
อืม ใช่ จะมีบ้านหลังใหญ่ครับ ครอบครัวใหญ่ น่าจะอยู่ได้ประมาณสิบคนนะครับ ครอบครัวนั้น เอ๊ะ บ้านหลังนั้นครับ แต่ห้องพัก ห้องพักนี่นอนได้แค่
นี่นอนได้สี่
สี่คนครับ พร้อมอาหารเช้า โอ้ย เดี๋ยวเรามาดูสวนดอกไม้กัน อืม บ้านพักนี้ราคา สามพันห้าร้อย นะครับ หลังนี้น่าจะอยู่ประมาณ สี่พัน โดม โดมก็อยู่ โดมอยู่ สามพันห้าร้อย เหมือนกันนะครับ โอ้ย ดอกไม้สวย โอ้โห หมดความสวย <laughs> มา เออ โอ้ ที่พักเขาปลูกดอกไม้สวยนะ แล้วก็มีทางเดิน อื้อหือ ดูสิ ทางเดิน รอบ เออ สวยเธอ มาดิ ไม่ได้ ไม่ได้มาเดินเมื่อวานตอนเย็น อ่า ดู ที่พักเรา เนี่ยมันมีสะพานเดินรอบเลยสวยมาก เอ่อ ที่ที่เราพักเห็น อ่า ทุ่งดอกบัวตองด้วยนะครับ ภูเขาทั้งภูเขานะครับ เหลืองไปด้วย ดอกบัวตองครับ
เออเราไม่รู้ว่ามีสะพานเดินขนาดนี้
ตรงหน้าที่พักเราก็มีดอกบัวตองเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะ ลองเก็บดอกแห้งๆนะครับ ดอกแห้งๆ อ่า อย่างเงี้ย ลองไปโรย ไปโรยที่บ้านดูนะครับ ว่ามันจะขึ้นไหม ส่วนดอกสดเราไม่เก็บนะครับ เราเก็บ อ่า เราไม่เด็ดนะครับ เด็ดเอาแต่เฉพาะดอกแก่ ดอกสดเราก็เอาไว้ให้คนที่มาเที่ยวที่หลังนะครับ ได้ ได้ชมความสวยงามครับ ได้ถ่ายรูป สวยอะ
ใครสวย
วิว
เขาเป็นเหมือนเม็ดทานตะวันเลยอ่ะ ใช่ป่ะ
อืมดูสิ ทางเดิน โอ้ สวย วิวก็สวยนะ เมื่อเช้ามีทะเลหมอกด้วย อ่า แต่ตอนนี้มัน มันเหมือนไม่มีอากาศเย็นคอยกดมันลงมานะครับ มันก็เลยลอยสูงขึ้นไป ดูสิ โอ้ สวยมาก สะพานมีสะพาน
เขาก็ลงทุนเยอะอยู่เนี่ย
อืม เฉพาะสะพานนี้ก็หลักแสนแล้วมั้งเนี่ย ทำเนี่ย เป็นเหล็ก เขาเหล็กมาเชื่อมนะ
อืม
สะพานนี้ก็หลักแสน ส่วนบ้านพักก็ ที่เขาทำนะ บ้านพักเขาลงทุนมากนะ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้แบบว่าสร้างแบบติดกันติดติดกันเหมือนทาวน์เฮาส์นะ เขาทำเป็นหลังเป็นหลังเลยอะ ที่ผนังไม่ได้ใช้ร่วมกันอะ สวย
มีองุ่นด้วย
อืม ทริปนี้นะครับ ลูกไม่มาด้วยครับ หลานไม่มาด้วย
เขามีบ่อน้ำตรงนั้นด้วย เขาสูบบ่อน้ำจากตรงนั้นขึ้นมา
อืม
หรือเขาเก็บไว้สำหรับปลูกผัก
ลูกไม่มาหลานไม่มาครับ เพราะว่าขับรถไกลมากเลยจากอยุธยาเมื่อวานนี้เราออกมาตอน อ่า สี่ทุ่ม สี่ทุ่มเราซื้อของเสร็จ อ่า เราออกจากแมคโครมาสี่ทุ่มนะครับ มาถึงนี่เมื่อวานตอน มาถึงตอนเย็นนะครับ สี่โมงเย็นนะครับ อ่า สิบแปดชั่วโมงแล้วที่เราขับรถมา
แต่เราแวะรายทาง
อ่า แต่เราแวะ แวะเที่ยว อ่า ตามทางมาเรื่อยๆครับ กะว่ามาถึงเย็นหน่อย แต่เย็นไม่มากครับ เมื่อวานมาถึงตอนสี่โมงเย็นนะครับ แดดก็ยังแรงอยู่ เราถ่าย เราไปถ่ายรูปบน อ่า บนดอยแม่อูคอตรงนั้นนะครับ ทุ่งดอก อ่า
สวยมากเหมียว
ทุ่งดอกบัวตอง อ่าสองรอบครับ ตอนช่วงบ่ายแก่ๆกับตอนเย็น ก็จะได้ภาพออกมา แตกต่างกันนะครับ เดี๋ยวเช้านี้เราจะไปถ่าย เราจะไปถ่ายอีกนะครับ
ลมเย็น
อืม
โอ้ย
เรายังเดินขึ้นไม่ถึงข้างบนเลย
น้องเหรอ
อืม
คนเริ่มเยอะแล้วไปแล้วเราจะได้ให้คนอื่นเข้ามามั่ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขย่าเขย่าเดี๋ยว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 
Long stand, stand here.
I'm afraid.
Just turn your body.
You can. พอโดน โอ้โหท้องฟ้าสวย เมฆสวยมากเลย
อยู่ข้างบนเนี่ย อยู่ไหน ฮะ อ้าว แป๊บแป๊บจะลงแล้ว
ทีละข้างทีละข้างเดี๋ยวโดนจะโดน ลงทีละข้าง เอ็งบอกว่ายังไงเนี่ยลงนี้ ก่อนข้างหนึ่งข้างเดียวข้างเดียว มองขา อ่าทีละข้างทีละข้าง เอออย่างนั้นแหละเอออย่างนี้ดูดูเนี่ย ทีละข้างนี่ทีละข้าง
ใกล้ๆเหมือนกันเนาะ
ข้างสองข้าง
ที่เราขึ้นไปบนนู้นมานะครับ
เสื้อพ่อจะหนาเลย
อืม
สภาพหน้า
อืม
เออระวังลื่นรองเท้าเธอ
โทษครับ อะไรหมดแรงไง